Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma.
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa.
Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Aciraṃ vata yaṃ kāyo paṭhaviṃ adhisessati, chuddho apetaviññāṇo niratthaṃ va kaliṅgaraṃ.
เอามือใส่อีก เอามือขวา
โน่น โน่น คน
เอา เดี๋ยวกรวดน้ำ
เอากรวดน้ำ
เดี๋ยวกรวดน้ำ กรวดน้ำก่อน
เสียงไม่จริงจังเลยปรับเสียงให้หน่อยเนี่ย เสียงไม่ออกเลย ปรับให้สวยเลยเนี่ย เสียงรถดีๆหน่อยเนี่ย เสียงรถไม่ค่อยดีด้วย เสียงมันเล็ก ฟังแล้วมัน จะเป็นนักร้องดี เสียงเล็กนะ เสียงใหญ่เป็นร้องไม่ดี เลยขออนุโมทนาว่าเรื่องปีแรกแห่งปีเรานะ นี่โยมที่ชัยนาท ทำแบบนี้ส่วนมากก็จะแจง ส่วนมากก็จะแจง ลงพระเนี่ยนะ แจง แจงให้พวกเจนเกณฑ์ของเวรนะ จะแจงบ้านก็ได้โยม แต่นี่ ใช้คัมภีร์นี้เราว่าศักดิ์สิทธิ์นะโยมนะ พุทธเจ้าไปเทศน์โปรดพุทธบรรดาปัจจุบันนะโยม ไม่ใช่ธรรมะง่ายๆเลย ธรรมะชั้นสูง เทศน์เทวดาฟัง อันนี้เทวดาก็มาฟังนะโยมนะ แต่โยมไม่เห็นเอง ก็มาฟัง เพราะธรรมชั้นสูง ที่คัมภีร์ธรรมชั้นสูง วันนี้พระมาหกรูป พรุ่งนี้มาเจ็ด นะ อันนั้นขออนุโมทนาตั้งใจรับพรจากพระสงฆ์สืบเป็นบำรุงสุขกับตั้งใจนะโยมนะ ทันทีนะ ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสี
สัญญาว่าจะฮักเจ้าสุดหัวใจ เรื่องที่ผ่านมาขอให้มันผ่านไปแล้วไป อ้ายนี่หวังดีฮักจริงหวังแต่ง ก็ย้อนอยากได้บ่งาม คนงามมาอยู่ข้างๆ คอยดูแล ทางนั้นก็สวยเพิ่น เฮือนเขาก็สวยเพิ่น เฮ็ดกินก็สวยเพิ่น บ่ต้องขี้คร้าน เฮ็ดเป็นทุกอย่าง ถูเฮือนถูซาน เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกลางเว็นกลางคืน
อะไรนะ ทอดอะไรอะ ต้ม คนไทยไม่รู้ว่าสาวแหล่คืออะไรอ่ะ
พูดดิพูดดิ
อธิบายหน่อย
พูดดิคนสวยๆนะ
สาวแหล่
เข้ากล้องหนาวเร็ว
คนทำงานหนัก
ใช่ผิวขาวๆดำนาอยู่ทุ่งนาอย่างเงี้ย
จนผิวดำใช่ไหม
ใช่
อ๋อสาวแหล่ เราก็นึกว่าชื่อจำเพาะเขาหรือไง สาวแหล่นะ นี่ครับ นี่ก็สาวแหล่ป่ะ
สาวแรกค่ะ
<laughs> นี่ก็แหล่ไง
เมื่อก่อนก็ขาวอยู่
แต่วันนี้แล่
เออ
ไม่ใช่
อันนี้ก็สาวแล่
ผิดอากาศที่เชียงใหม่ก็เลยผิวคล้ำ
เนี่ยนะ คล้ำเชียงใหม่ใช่ป่ะนี่ทำมาอยู่นี้ยังคล้ำใหญ่เลยเนี่ย
บอกว่าอันอาวินรู้ใจอะเปิดเพลงแบบเปิดเพลงนี่จะเพลงแบบ
เหมือนอยู่ที่บ้านเลยนะเหมือนงานบุญอยู่ที่บ้านเลย
เนี่ยนะ
ค่ะ
ก็นี่เขาก็คนอีสานอยู่เลยไม่มีเพลง
จัดให้
ไม่มีพุ่มพวงไม่มีสายันน่ะ สาวแหล่สาวแหล่ฟังเพลงสาวแหล่แล้วมาถาม สาวลาวว่า สาวแหล่คืออะไร ได้คำตอบแล้ว
คือสาวผิวแร่ดำนา ดำนาเยอะผิวแร่
ผิวแหล่ได้ไหม วันนี้ทำบุญรวมญาติ
ใช่บรรพบุรุษเราที่ว่า ปู่ย่าเรา ที่ว่าเสียชีวิตไปแล้วเรามาทำบุญแผ่กุศลมาให้แกเนาะ ปีละครั้งเราได้มารวมกันได้คุยกันสังสรรค์กัน เนาะ ถ้ามีโอกาสก็มา มีไม่ติดธุรกิจอะไรก็ใช่ปีหน้าไปกำแพงเพชร
ปีหน้ากำแพงเพชรเดือนตุลา
ตุลาประมาณตุลาจัดกันตุลาแล้วกันมีวันหยุด
ตุลาแหละแต่วันไหนจะระบุทีนึงเนาะในกลุ่มเรา โอเค
ถ้าได้13นี่ก็ยังดี13 14เพราะมันเป็นวันหยุดอยู่แล้ว
ใช่แต่ส่วนมากเราก็จะไม่ได้อยู่ใน
เอานี่ตัวต้นเหตุ <laughs> มีในประชาสัมพันธ์ได้
เอ้าชวนกันมาเนอะปีนี้มาน้อยไม่เป็นไรปีหน้ามาใหม่เจอกันที่ กำแพง
ไปเที่ยวงานกล้วยไข่ด้วย
เมื่อคืนเมื่อวานนี้ก็มีงานอะไรอยู่นะ
งานกล้วยไข่นะ
งานกล้วย
ไข่เอาแล้วทนายล่ะเชิญชวนเลย
มันเป็นอย่างนี้ หลายตระกูลเนี่ย เขามีกิจกรรมครอบครัว ตระกูลเราเนี่ยรุ่นเราเนี่ยมันก็
ไม่รู้จักกันแล้ว
รุ่นเราเลยรู้จักกันนะ
รุ่นเรารู้จักรุ่นลูกอาจจะพอรู้จักกันมั่ง ทีนี้หมดนี้เลย
มันไม่งั้นมันหลุด ผูกกันไม่ติดล้อมลายมันก็จะแตก เผาศพใครศพมันแล้วเดี๋ยวนี้
เราจะไม่ได้ว่าเราล้อมลายเพื่อนแขนงมาเขาอาจจะเปลี่ยนเราก็เรียกเขาเข้ากลุ่มได้ใช่ไหม
เป็นเขยเป็นสะใภ้
อะไรเงี้ย ไม่ใช่ว่าเราต้องไม่ใช่ล้มลายไม่ใช่มาไม่ได้มาได้
มานี่ไม่ต้องคิดตังค์เลย
ไม่ต้อง
มานี่มาด้วยใจอย่างเดียว ไม่ได้มาโอ้โหต้องเสียตังค์เปล่าไม่ต้อง
แต่จะสมทบ
แล้วแต่ใครมีทุนก็
ใช่
ช่วยกันบ้าง
อย่าพูดเรื่องตังค์เนี่ย
ใครมีทุนก็พอช่วยกันใครไม่มีก็
ใช่ใช่
มาก็
มาด้วยใจเออ
ยินดีต้อนรับทุกคน
ใครกินเหล้าหิ้วเหล้า
ใช่
เออ กินกล้วยไข่ก็ไม่ต้อง
ที่โน่นมี
ที่โน่นเดี๋ยว
กล้วยไข่จะไม่มีแล้วเป็นเขาเรียกอะไรเป็นตำนาน
ต้มหยวก เดี๋ยวต้มหยวกกล้วยไข่ให้กิน
เออเขาท่าเห็นเป็นความคิดที่ดีมาก
เออ ใช่ อาจจะทำได้เพราะว่าบวชกล้วยไข่อะไรเนี่ย
ปีนี้ปีแรกเริ่ม
ก็ได้เยอะแล้วนะ
อืม
น่าจะไม่
ต่อไปเราก็จะ
ครอบครัว
เห็นพวกเรามากันเองก็มีความสุขดี
ก็เห็นไอ้นัทมันเพิ่งได้งานมันเลย
ใช่ ใช่ใช่
ถือว่า
เออมันนัดว่าได้งาน
ได้งานได้ 2 วัน
ได้ 2 วันวันนี้วันที่ 3
บอก 2วันเงี้ยเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรนึกว่านอนอยู่ที่บ้านแล้วก็เลิกคบเนี่ยนะ
เลิกคบ บอยนัดด้วยเลิกคบมึงอ่ะ
เออไม่ชวนไอ้นูนมันด้วยด่ะ
มนูนเขาไม่ค่อยออกไปไหน
ไอ้นนท์ไม่มันติดธุรกิจ
เฝ้าที่อย่างเดียว ให้มันเป็นปูโสมไหมดีเหมือนกันเฝ้านี่จะได้
ติดธุรกิจส่วนตัว
เอานี่มั้งเรานี่ไม่คุยอะไรกันเนี่ย
มาแกคุยเนี่ย
เออแค่มีอะไรบอกลูกหลานมั้ง
เชิญชวนยังไง ลูกหลาน
พูดถึงลูกหลานที่เป็นยังไงมั้ง
เออลูกหลานมันก็รวยรวยกันทุกคนเลยวะ
ไม่มาเนี่ยดีใจป่ะ
มึงรวยแต่มึงลืมกู
เออมึงลืมกู
ดีใจป่ะเนี่ยลูกหลานมาเนี่ยเห็นเนี่ย
ดีใจ
อันนี้นี่ไปดีใจรู้จักใครบ้างเนี่ย
เออเนี่ยใครอ่ะ
ไอ้นี่
นี่รู้จัก
เออ
ไอ้นั่นรู้จัก
เนี่ย
ไอ้นี่รู้จัก
เนี่ยคนสวยนั่นนะ นี่ล่ะนี่ล่ะแล้วนี่ล่ะแล้วเนี่ยคนนี้ล่ะ
รู้จัก หลานสะใภ้
เออเนี่ยนะ
นี่ไอ้เบรกไม่มานี่ลูกสาวเบรก
ใช่อยู่
ให้มันเฝ้าวัวซะแล้ว
นี่ลูก คาวบอยไปแล้วเป็นคาวบอยมาแล้วมัน
วันนั้นมันพาไปดูควายมันขายไปยัง
ขายไปแล้ว
ขายด้วยแรงไงเอาพวกควายมันนี่เรียกปลุดเขามาหามันเลยจริงมั้ย ขายง่ายลงวะ
ติดไอ้เบรกอย่างนั้นลูก
เขาว่าเฮ้อนี่มาเลยไง
ยังไม่ทันเรียกเลย
มาเลย
จะได้ไม่ได้เอาลิไปด้วย
มันมานะเพราะเรามีอาหารในคอกมันไงเพราะมันได้ยินเสียงคนปุ๊บมันก็จะให้มันเข้ามากิน
เอาแค่นี้ก่อนนะครับโอกาสหน้าเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่รวมปีหน้านัดกันไปที่ กำแพงเพชร
ตุลาคม
ตุลาคม 2567
ไปดิเดี๋ยวจะพาไปแกไม่ได้
ไปคนนี้ไม่ถึงเลย
ต้องอยู่ให้ อลิ อลิ อลิต้องอยู่ให้ถึงปีหน้าไปนะ
จะให้ถึงไม่ได้
เที่ยวแรกยังไม่ถึง
เมื่อคืนบอกให้พระดูดวงให้ไปจะไปเมื่อไหร่ไม่ยอมไม่ดู
คนมันดูเยอะ
ไม่รู้ ไม่ต้องจับไม้สั้นไม้ดำไม้แดงก็ขายแล้วอยู่ไม่ต้องไม้สั้นไม้ยาวแล้วคนเดียวเลย ไม่ต้องไปแย่งใครแล้ว
ไม่ต้องจับใครแล้วเหลือคนเดียว
ใช่เหลือคนเดียวแต่ก่อนบอกกูจับก็พอมึง รอก็พอมึง
ยาวกูเอาคิดจับ
เอาใครตายเออจำได้
ดึงไม้สั้นเลยเหลือไม้ยาวกู
ใครเขาได้ไม้สั้นไง
จำได้จำได้
พอมึง
เขาจำไม่ได้
ใครจำไม่สั้นก่อน
อลิบอกให้เขาทำหรือไง
พอมึงจับก่อน
อลิทำเอง
ได้ไม่สั้นเลย
อ๋อ
กูไม่ได้ทำแล้วกูพูดแน่กู
รู้แล้วเขาทำเอง
เออจับไม้สั้นเลย จับไม้สั้นตกกางเกงกูฉันอยู่ที่หลังยาวกูลองแงะแงะ
อย่างนี้นี่เราอลิจึงได้
งานประวุ่นป่ะ
โอ้ย เราต้องจับไปสั้นไปยาวมากกว่าเนี่ย
จับไม้สั้นไม่ยาวประวุ่นป่ะ
<laughs> ยัง
ฉันจำได้อะ
พวกเราต้องให้เสมอกัน
เรา
ต้องเอาไม้จิ้มฟันมาให้เสมอกัน ครับเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยววันนี้เรา ทำบุญเพลนะฮะนิมนต์พระคุณเจ้ามา วันนี้ที่บ้านหนองอีดุกนะครับปีหน้าไปเจอกันที่กำแพงเพชรชาวล้อมลาย
ไอเด็กคนนี้
เหมือนหลวงพระบางไหม <laughs> หลวงพระบางเขาใส่บาตรเนี่ยเขาใส่ข้าวเหนียวใช่ป่ะ
ใช่ เขาใช้มือเลยใช้ทัพพี
เขามือเลย
ใช้มือโอ้โห
ตอนเป็นโควิดทำไงตอนนั้น
ทำไงวะเนี่ยติดโควิดป่ะพระ
พระก็ไม่ได้ออก
เหรอ
<laughs>
เอาพระก็ไม่มารับบาตร
ตอนนี้ ใส่บาตร
สงสัย
ตักบาตร ถวายภัตตาหารเพลแด่พระคุณเจ้านะครับ เอ๊ะแอมมาที่เสร็จเดี๋ยว เอาไหมใส่ แอมมาตักบาตรไหม ใส่บาตรปะเนี่ย แอมแล้ว ว้าว เนี่ยนะใส่
เดี๋ยวไม่ทัน
มองหน้ามองหน้า
โดนอะไรโดนอะไร
เนอะ
โดนอะไร
ว่าไปใส่บาตรกับอะไรข้าวเจ็ด
อ่ะมาใต้กัน
เอ้ยรู้ไหมวะเนี่ย
ของพระคุณมีอะไรไหม เอาของคุณไปวางเลยวะ
จะหมดแล้วนะเนี่ย หมดเชื้อใช่ไหม หมดแอลกอฮอล์
เอาละ เปล่าแล้วขอปากกันเลย Yāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Sādhu. Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma.
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
โน่นไปพวกนก นก นก นั่นแหละ วางไว้ตรงนี้ ภิกขุสังโฆ อิมานิ มัตตกะภัตตานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัญเจวะ mātāpitu
ādīnañca
ādīnañca
ñātikānaṃ
ñātikānaṃ
petānaṃ
petānaṃ
kālakatānaṃ
kālakatānaṃ
dīgharattaṃ
dīgharattaṃ
hitāya
hitāya
sukhāya
sukhāya.
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
มัตตกภัตตาหาร
มัตตกภัตตาหาร
ทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
โปรดจงรับ
โปรดจงรับ
มัตตกภัตตาหาร
มัตตกภัตตาหาร
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า
ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า
มีบิดามารดา ครูบาอาจารย์ และญาติสนิท มิตรสหาย
มิตรสหาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออุทิศส่วนบุญกุศลนี้ ให้กับคุณพ่อเลียบ
คุณพ่อเลียบ
คุณแม่ทวาย ล้อมลาย
คุณแม่ทวาย ล้อมลาย
จงได้รับอานิสงส์ทานนี้
จงรับอานิสงส์ครั้งนี้
ตลอดกาลและนานเทอญ
ตลอดกาลและนานเทอญ
ขอเชิญธรรมดาทุกรูปเชิญครับ ปล่อยเลย ปล่อยเลย จับ จับ
แค่ไหนๆ ส่ง ส่ง
คนเข้าวัดนี่เป็นอย่างเงี้ย
เลย จับคนเลย
ก็จัดอบรมเด็กวัด
ลูก
วัจยากายโย ปฐวิง อภิเสสติ Suddho apetaviññāṇo niratthaṃ va kaliṅgaraṃ. เอา เดี๋ยวๆ มองกล้อง
เอาเลย เอาเลย เลย
สาธุ อนุโมทามิ
กฐินไงหลวงพ่อ เดี๋ยวก็ได้เอามาสัก 500 ชาม
นี่ทำบุญครับ ทำบุญวัดเนี่ย
ทำบุญให้วัด ไหนค่ารถเนี่ย
ก็แล้วแต่ที่วัดนะครับหลวงพ่อ
ขออนุโมทนาบุญคุณพ่อเลียบ แม่ทวาย
ล้อมลายครับ
ล้อมลาย คุณพ่อ
พ่อเจียก คุณแม่ทองเครือ ล้อมลายเหมือนกันครับ แล้วก็คุณพ่อเพียว โตแย้ม
โตแย้ม คุณอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวร ญาติมิตรทั้งหลายที่ล่วงลับไปแล้ว จำนวน 1,000 บาท ก็อนุโมทนาบุญนะ แล้วก็มีตอนนี้ที่วัดมีสร้างอาสน์ แล้วก็ขึ้นบันไดไปศาลา เป็นห้องน้ำ สามอย่าง สี่อย่างก็เสร็จ พิธีอย่างเสร็จแล้วไปเมรุเทปูน แล้วก็อาคารเรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตั้งใจรับพรเป็นบารมี ขอให้ลูกหลานอยู่นี้จงโชคดี โชคดี ทำทุกข์สุขสมบัติ สมบัติก็คนที่เป็นพุทธศาสนา ซึ่งสมัครสมัครสมบัติที่ปากเป็นคนที่ว่าความเป็นมีแก่โยมทั้งหลาย ที่เรียกว่า วะอิตมาปุราปริปูรัน เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุ Vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti.
ครับ ตรงนี้ก็ทำบุญเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ พวกเราก็มารับประทานอาหารกัน นี่คณะจากเชียงใหม่ คณะจากเชียงใหม่ พร้อมด้วยสาวเวียงจันทน์ คณะอาจารย์จากเวียงจันทน์ ส่วนชุดนี้ก็กำแพงเพชรปนชัยนาท ชัยนาท กำแพงเพชร ปีหน้าพบกัน เดี๋ยวจะไปบ้านน้องตั๊ก บ้านลูกตั๊ก ยินดีต้อนรับเปล่า
ยินดีต้อนรับค่ะ
ได้ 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 ยินดีต้อนรับ นี่มีเด็กอ่อนมาด้วย นี่ดูนี่ คุณแม่ คุณแม่แป้ง โอ้โห หลับแล้ว นี่คณะสิงห์บุรีกับสรรบุรีกำลังโต้กันนะครับ ใครจะหมดก่อนกัน เป็นไงป๊อด นึกถึงตอนอยู่วัดนะไง
ตอนนี้บ้านมากับข้าวดีนะ ใส่โตเลย
ไหนดี เดี๋ยวนี้เก็บไปก่อน
กลับมาพวกรักหมด
ไม่ บางทีเทไปสักค่อนๆ ถุง ข้าวขยำกินก่อน
ปิ้น ปิ้น
ปิ้น เจาะตูดกินเลยไง